วัน ที่ 12 พฤศจิกายน วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนมีทอดกฐินที่วัดวังหิน นะ หลังจากนั้นวันที่ 19 พฤศจิกายนก็จะเป็นทอดกฐินที่ศูนย์จิตภาวนาชินวงศ์ 20 21 22 23ก็จะเป็นโครงการธรรมยาตรา ซึ่งเราจัดเป็นปกติอยู่แล้วแหละพอออกพรรษาแล้วเนี่ยนะ ไปเดินป่ากันไม่ได้ไปธุดงค์นะ ห่างไกลจากคำว่าธุดงค์เยอะนะเพราะธุดงค์ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในป่า นะ ไปอาบธรรมชาติแค่นั้นเอง ไปเปลี่ยนอารมณ์ นะ บางคนกลัวตายนะพอบอกจะไปเดินป่านี่ กลัวตายแล้ว นะ หลายคนที่มีโรคประจำตัว นะพอไปออกกำลังกายกันจริงๆกลับไม่เป็นไรนะครับแข็งแรงสุขภาพดีขึ้นมาก็มี นะ พอมันเหนื่อยแบบสุดๆต้องเปิดก๊อก2ก๊อก3ขึ้นมาเนี่ย มันหลั่งเอนโดรฟินออกมาเนี่ยครับมีความรู้สึกว่าร่างกายมันแข็งแรงทุกครั้งอาตมาก็จะเป็นอย่างนั้น อยู่วัดป่วยมันได้ทุกวันจะเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่ แต่พอเข้าป่าไม่เห็นเป็นไรเลยนะกลับออกมาก็รู้สึกว่าแข็งแรงทุกครั้ง นะ หลังจากนั้นวันที่ 30 พฤศจิกายนก็จะเป็น โครงการ ปลุกพระในใจเสกให้ถึงธรรมนะ ได้ หลวงพ่อเยือนขันติพโลท่านได้เมตตามาโปรด ญาติโยมแถวนี้นะแถวพิษณุโลกเราและจังหวัดใกล้เคียง นะวันใครที่จะมา ฟังธรรมกันก็มานะ งานจัดแค่วันเดียวนะ ช่วงเช้าก็จะเป็นการเจริญภาวนาเพราะช่วงบ่ายโมง พ่อเยือนท่านก็จะแสดงธรรม นะ เมื่อวานนี้ได้ รับปากตกลงกับโยม ภัทรินเอาไว้นะโยมภัทรินนี่เป็นผู้พิการทางสายตานะ ก็ได้พูดคุยเรื่องการทำหนังสือ เพื่อให้มันอ่านง่ายๆสำหรับเด็กๆนะที่จะเข้าถึงโดยเฉพาะคนตาบอดนะ ก็จะคงจะทำเป็นทั้งสองภาคก็คือ นะทั้ง นะหนังสือสำหรับคนทั่วไปด้วยแล้วก็เป็นอักษรเบรลด้วยนะตอนนี้หลายเล่มก็ มีโครงการที่จะจัดพิมพ์แล้วนะ ส่วนที่คิดเอาไว้ว่า น่าจะเขียนออกมาคือเรื่องของธรรมบท นิทานธรรมบททั้งหลายนะ แต่ว่านิทานธรรมบทนี่มีเยอะมากนะฮะ พระสงฆ์เรียนแปลธรรมบทกันเนี่ย ประโยค1 2ประโยค2ประโยค3เนี่ย นะสองชั้นคือ2 ปีที่ต้องนั่งแปลกันเรื่องของนิทานธรรมบททั้งหมดนะ แล้วก็มีอยู่หลายหมวดนะหมวดศีลหมวด ความตายหมวดจิต อะไรพวกนี้นะ คงจะทำเป็นเล่มเล็กๆออกมาแล้วก็ นะ ทำเป็นหมวดหมวดไปอย่างเงี้ยนะเพื่อจะไม่ทำให้เล่มมันใหญ่โตเกินไปนักนะ โครงการนี้น่าจะต้องระยะยาวไม่ใช่แค่จะทำแจกในงานกฐินผ้าป่าเหมือนทุกครั้ง คงจะต้องเขียนกันเป็นปีดูท่าแล้วเนี่ยนะ ประมาณว่าก่อนตายก็ทิ้งผลงานเอาไว้สักหน่อยหนึ่ง <laughs> กะว่าอย่างนั้นนะ อันนี้เป็นงานที่คิดว่าจะทำนะ ส่วนงานอบรม กรรมฐานอะไรก็ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะ พอ สิ้นเดือนธันวา31 ธันวาก็มีสวดมนต์ข้ามปี นะ อันนี้เป็นทำเป็นปกติมาเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีหลายปีแล้วนะ ก็มีญาติโยมมาสวดกันเยอะนะ ในแต่ละปี เพราะฉะนั้นช่วง วันที่2 3 4เนี่ยเริ่มรับสมัครนาค รุ่นใหม่แล้วนะเพราะนาคที่จะมาบวชเพื่อ ถวายพระราชกุศลของแก่ในหลวงรัชกาลที่9ใน วัน เฉลิมพระชนมพรรษา5 ธันวานะ ก็รับสมัครรุ่นใหม่ เพราะนาครุ่นใหม่มันใครมีลูกหลานที่จะมาบวชก็ นะเชิญนะ เริ่มสมัครได้เลยนะเพราะว่าจะต้องเตรียมเอกสารอะไรอีกเยอะแยะ นะ ก็จะบวชกันเป็นรุ่นๆไปอย่างเงี้ยนะรุ่นเก่าก็ศึกษาลาเพศไปรุ่นใหม่ก็มาแทนที่ แต่ละรุ่นก็อาจจะเหลืออยู่สัก รูปสองรูป บางทีก็ไม่เหลือสักรูปเลยก็มีนะ นะนี่ก็ค่อยๆทำไปนะงานก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆ นะในวันที่12พฤศจิกาก็จะมีไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยนะ5ตัว วันที่5ธันวาก็จะมีไถ่ชีวิตโคกระบือด้วย นะเพราะว่า มีเกษตรกรที่ลงชื่อรอคิวยาวเหยียดตอนนี้นะที่เรายังแจกจ่ายไปไม่หมดนะ อันนี้ก็แจ้งให้ โยมได้ทราบกันนะ ในโครงการอะไรเยอะแยะพวกนี้นะที่ทำอยู่นี่ก็คือ นะมันค่อยๆขึ้นมาเองนะค่อยๆทำไปทีละอย่างสองอย่างแล้วแต่ว่า จะมีโอกาสทำอะไรได้ก็ทำแค่นั้นเอง นะ บอกแล้วว่าเวลาเราได้ลงมือทำ สักอย่างหนึ่งเนี่ยทำโดยเฉพาะทำความดีเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็มีโอกาสที่ได้ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ตามมาเองนะ ถ้าเราทำจนเป็นปกติแล้วก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ นะมีหลายคน ถามว่าท่านไปนิมนต์พระรูปโน้นรูปนี้มาเทศได้ยังไง นะ บางรูปท่านมีชื่อเสียงในระดับประเทศเนี่ยนิมนต์มาได้ยังไง หลวงพ่อวัดมเหยงอาจารย์ไพศาลวิสาโลหลวงพ่อเยือน หลวงปู่หลวงพ่ออีกหลายรูปครูบาอาจารย์หลายรูปนะที่นิมนต์มา มันก็เริ่มมาจากการที่ นะ ที่เราลงมือทำนี่แหละนะ พอเป็นที่รู้จักมากขึ้น นะ ก็จะบอกว่าโยมอยากฟังธรรมะจากพระรูปไหนก็ไปนิมนต์พระรูปนั้นมา ไปช่วยกันนิมนต์มาแค่นั้นเองอาตมาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างได้แต่บอกแค่นี้แหละ เพราะญาติโยมส่วนมากก็จะตระเวนไปทั่วนะไปปฏิบัติวัดโน้นวัดนี้มา ไปรู้จักหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลาย นะ โยมเขาก็ติดต่อประสานงานเชิญมาเองนะ งานนี้ก็ได้ โยมแมว นะจิรศักดิ์ปานพุ่มเนี่ยนะ ได้ประสานให้จนกระทั่งหลวงพ่อเยื้อน รับนิมนต์ นะ เพราะว่ากว่าจะผ่านด่าน นะ ผ่านด่านโยมเข้าไปจนถึงตัวพระได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน นะบรรดาองครักษ์พิทักษ์พระทั้งหลายเนี่ยนะ โดยเฉพาะพระเถระผู้มีอายุพรรษามากๆเนี่ยบางทีไปไหนมาไหนก็ลำบากนะสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว อยากจะเดินทางไกลก็เป็นเรื่องยากลำบากนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็หวงนั่นเถอะ ไม่อยากจะให้ไปไหนมาไหน ไม่อยากจะให้เดินทางไกลนะ นิมนต์มาได้ก็เพราะว่าโยมนั่นแหละช่วยกัน บอกว่างานพระศาสนาเนี่ยอย่าปล่อยให้พระทำอยู่รูปเดียวมันทำไม่ได้ แต่นี้วัดไหนที่พระไม่ค่อยจะทำงานโยมก็ต้องไปช่วยกระตุ้น ไม่ใช่เข้าวัดทีถามหาแต่หวยอย่างเงี้ยนะพระจะอยากทำงานอะไรล่ะ นะ เข้าวัดทีก็เอาแค่ รดน้ำมนต์พ่นน้ำหมักขากเสลดเสกกระเบื้องอะไรก็ไม่รู้นะส่วนมากชอบเป็นอย่างนั้น นี่พอไปทำอย่างนั้นนะพระก็เห็นว่า ก็โยมต้องการอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้อย่าลืมว่าพระเองเนี่ยก็เป็นเหมือน นักจิตวิทยา นะ ที่ไม่ได้เรียนเรื่องจิตวิทยามานี่แหละนะฮะ โยมต้องการยังไงก็ นะ demand and supply นะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ โยมสนใจพระเครื่องกูก็ผลิตพระเครื่องมา จำหน่ายแจกให้โยมก็แค่นั้น นะ นี่ถ้าโยมต้องการธรรมะนะ ต้องการให้พระทำอะไรก็ไปกระตุ้นพระเรื่องนั้นเวลา ถ้าเราจะช่วยกันนะในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา นะ พอไปกระตุ้นให้พระทำเรื่องนั้นเวลาเข้าวัดทีก็ต้องทำแบบ พ่อขุนรามคำแหงหรือสมเด็จพระนเรศวรสมัยก่อนนะเข้าวัดทีก็ถามธรรมะกับพระอย่างเงี้ยนะ นี่พอไปถามบ่อยๆเข้า ผู้หลักผู้ใหญ่มาถามทีพระก็ต้องตื่นตัวแค่นั้นเอง นะตื่นตัวที่จะลุกขึ้นมานะค้นคว้าหาความรู้กันทำงานทำการกัน ถ้าโยมเอาแต่ไปรดมนต์พระก็หาแต่เรื่องที่จะ ไปหาอะไรขลังๆมาทำให้โยมแค่นั้นเอง นะเพราะ พระกับโยมนี่ ต้องเกื้อกูลกันอย่างนี้นะอย่าไปโทษพระอย่างเดียวทำไมพระไม่ทำงานทำไมพระ ทำแต่เรื่องงมงายไร้สาระอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ตัวโยมอะนะ นี่จะเห็นว่า พระทำอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ตักเตือนกันด้วยความเมตตา ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท นะ วัดวังหินนี่ นะ เจอมาเยอะนะโดยเฉพาะโยมที่มาช่วยงานอยู่ในวัดนี่แหละจะกล้าเตือนพระเรื่องนั้นไม่ดีเรื่องนี้ไม่ดีนะเตือนด้วยความเมตตากันนี่แหละ นะเราก็ปรับปรุงแก้ไข นะพระที่ไม่ดีเดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้เองเดี๋ยวก็ไปเอง นะไม่ต้องให้ไล่ นะ พระขี้เกียจเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะ ต่อให้ไม่ว่าอะไรก็อยู่ไม่ได้นะไปเอง นะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่อย่างนี้ นะ ไม่เพราะเรา ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ ไม่ว่าจะไปวัดไหนก็ไปลองไปถามไถ่เรื่องพวกนี้ดูบ้างเนี่ย นะพอมันเป็นกระแสขึ้นมาเยอะๆเข้าเดี๋ยวพระก็ตื่นตัวขึ้นมาเอง อันนี้โยมต้องช่วยกันอย่าเลี้ยงพระให้เป็นหมู นะ ขุนจนอ้วนไปดูตอนนี้พอเวลาไปประชุมพระสงฆ์ที่อะไรแต่โตอ้วนทั้งนั้นเต็มไปด้วยโรค นะฮะ เบาหวานไขมันในเส้นเลือดความดันอะไรก็ไม่รู้นะ พระนี่ป่วยง่ายสุดแล้ว นะยิ่งอาหารที่โยมมาถวายกันล้วนแล้วแต่ มีสารพิษตกค้างมาทั้งนั้นนะ อย่าเลี้ยงพระให้เป็นหมานะ เอาไว้คอยเห่าเฝ้าวัดอยู่เฉยๆ อุตส่าห์มาสร้างวัดได้แล้ว นิมนต์พระมาอยู่คอยเห่าไล่ขโมยขโจรให้หน่อย ไอ้อย่างนี้มีประโยชน์อะไรเลย นะพระก็ได้แต่ทำหน้าที่เฝ้าวัดเป็นวันหลวงปู่หลวงตาไม่รู้จะไปไหนก็เฝ้าวัดกันไปแค่นั้น นะ มันเลี้ยงพระให้เหมือนกับเลี้ยงไก่ ไก่มีหน้าที่ที่ต้องขัน นะตอนเช้านะถึงเวลาก็ลุกขึ้นมาขัน นะปลุกคนอย่างเงี้ยนะ มันไป เลี้ยงพระให้เป็นไก่ก็ไปกินไข่ไก่ด้วยจะไม่จะไปกินแต่ขี้ไก่ ไปหาแต่เรื่องงมงายไร้สาระอยู่นะ ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรที่จะเป็นประโยชน์ อย่างเช่นเรื่องของ นะธรรมะทั้งหลายที่จะมาใช้พัฒนาจิตใจตัวเองเนี่ย นะอันนี้ต้องไปศึกษาเรียนรู้นะ ไปกระตุ้นพระให้เกิดการเรียนรู้ขึ้นมานะเพราะว่า พระพูดกับโยมพูดเนี่ยบางทีมันต่างกัน นะพระพูดคำสองคำเนี่ยโยมพร้อมจะเชื่อ นะ แต่ถ้าโยมพูดเนี่ยบางทีคนก็ไม่ฟังกันหรอกนะ นะเพราะฉะนั้นก็ ต้องช่วยกันอย่างนี้แล้วโดยเฉพาะเวลาจะพาลูกหลานมาบวชเนี่ย ก็เลือกวัดกันหน่อย ส่วนมากก็โยมก็จะบอกว่า นี่แหละอยู่วัดข้างบ้านนี่แหละ อยู่วัดในหมู่บ้านนี่แหละนะจะได้ใส่บาตรได้ง่ายๆนะก็พระเต็มวัดอยู่ก็ใส่เข้าไปสินะตื่นขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาใส่บาตรบ้างนะ จะรอให้ลูกหลานบวชต้องจะมาใส่กัน นี่พออยู่ใกล้บ้านก็ สังคมพระที่อยู่ในวัดนั้นๆเป็นยังไงพระที่บวชใหม่ก็จะเป็นอย่างนั้น เขาคล้อยตามกระแสไป นะพระที่ต้องการอะไรที่มากกว่านั้นก็อยู่แบบสังกตายไปนะ ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นมารอวันสึกแค่นั้นเองไม่รู้บวชเพื่ออะไรเหมือนกันบวชแล้วก็ไม่ได้อะไรนะ อันนี้ได้ยินมาบ่อย หรือบางทีบวชแล้วกลายเป็นติดลบไปเลยก็มีนะ พอไปเจอสังคมพระในวัดนั้นๆ นะ มาจำได้ตอนเป็นสามเณร ไปอยู่วัดแห่งหนึ่งเมากันทั้งวัดนะเดี๋ยวเจ้าวัดฉันลูกวัดตกเย็นตั้งวงกินเหล้ากัน นะ เห็นภาพพวกนี้มาเยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าวาดเป็นยังไงลูกวัดก็จะเป็นอย่างนั้นนะเป็นปกติอย่างนี้ นะถ้าเจ้าวาดสกปรกก็สกปรกกันทั้งวัดนะ เจ้าวาดไม่เรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยกันทั้งวัดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้น นะ ก็อยู่ที่ผู้นำเหมือนในองค์กรของเราเนี่ยแหละสังเกตดู หลายองค์กรหลายหน่วยงานนะ ถ้าผู้นำ เป็นคนที่สนใจเรื่องธรรมะเดี๋ยวก็จะพาลูกน้องมาปฏิบัติธรรมกันแล้วเดี๋ยวก็นิมนต์พระไปบรรยายมั่งอะไรมั่งเงี้ยนะ แต่ถ้า ผู้นำไม่สนใจธรรมะนะก็หายไปเลยนะหลายหน่วยงานที่ เห็นอยู่ตอนนี้นะเมื่อก่อนนี้แห่เข้ามาทั้งไฟฟ้าทั้ง อัยการทั้ง ศาลผู้พิพากษาอะไรทั้งหลายนะ แม้กระทั่ง บางโรงเรียนนะพาครูมาปฏิบัติอย่างเงี้ยนะ พอเปลี่ยนผู้นำปุ๊บหายหมดแล้วทีนี้ นะในวัดเองก็เหมือนกันนะก็เลือก หน่อยจะพาลูกหลานไปบวชที่ไหนก็เลือกหน่อย บวชแล้วจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าแต่ความง่ายของตัวเองเขาว่าแม้นบวชครั้งหนึ่ง เสียเงินเสียทองไปไม่ใช่น้อยแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เสียเวลาเปล่า นะไปกินกินนอนเฉยๆจะได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยพุทธศาสนาเราต้องจะเดินหน้าต่อไปได้นะ ตอนนี้สังคมสงฆ์อย่างที่เราเห็นภาพกันอยู่นี่แหละนะแม้จะไม่ได้เข้าวัดก็ คงจะได้ยินข่าวอะไรกันอยู่บ่อยๆนะปัญหาก็คือโยมที่ไม่เข้าวัดเลยก็จะสัมผัสแต่เรื่องที่ไม่ดีมันเป็นข่าวแต่เรื่องที่ไม่ดีนะ นี่เข้าวัดอยู่บ้างก็จะเห็นว่าอ๋อก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีมันก็เหมือนสังคมอื่นๆนั่นแหละ นะสังคมทั้งโลกก็เป็นอย่างนั้นนะในหน่วยงานในองค์กรของเรานะ มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีคนขี้เกียจคนขยันเหมือนกัน นะในวัดก็เป็นอย่างนั้นนะ มีทั้งคนดีคนเลว นะที่มาอยู่รวมกันเนี่ยแล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากันแค่นั้นเอง คนขี้เกียจคนขยัน นะก็มีแต่ว่าให้โอกาสกันแค่นั้นเอง นะค่อยๆปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นเอง นะเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันจะช่วยดึงคน ให้เกิดความ นะเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะแต่ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมมันเลวซะอย่างเดียวนี่ก็จบแล้ว นะ แต่นี้ก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะ อย่างเช่น บวชแล้วแสวงหาอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าสมมติมีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นมาก่อนแล้วว่าอ๋อบวชเพื่อที่จะ มาอย่างน้อยก็ได้มาฝึกเจริญภาวนาอย่างเงี้ยนะ ก็จะแสวงหาวัดที่เขาเจริญภาวนากันแล้วนี่เนี่ย บวชเพื่อทดแทนพระคุณไม่รู้ทดแทนยังไงบางที ทดแทนพระคุณพ่อแม่โกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วก็จบแล้วอย่างเงี้ย นะอยู่วัดไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะถ้าคิดแค่นั้นก็ได้แค่นั้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเองนะพระเจ้าถึงสอนให้เราคบบัณฑิตนี่นะ ทีนี้คำว่าบัณฑิตไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นตัวตนบุคคลอะไรที่ไหน นะ หนังสือธรรมะเยอะแยะที่มันออกมานะหรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ธรรมะ นะ ใน TikTok ก็มีธรรมะเยอะแยะไปหมดนะก็อยู่ที่เราเลือกที่จะเสพมันด้วย นะเราเลือกที่จะเสพแบบไหนมันอยู่ที่ตัวเราเลือกกัลยาณมิตรให้ได้ก่อน นะปรโตโฆสะปัจจัยอย่างหนึ่งกัลยาณมิตรอย่างหนึ่งใช่ไหม นะที่จะก่อให้เกิด นะก็เรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอกที่จะกระตุ้นให้เกิด โยนิโสมนสิการก็คือการพิจารณาอย่างแยบคายหรือการ นะตื่นรู้อย่างมีปัญญา นะอันนี้คือสิ่งที่มันจะต้อง มีต้องเกิดขึ้นสำหรับนัก คนที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะมันเป็นอย่างนั้น นะทีนี้พอต่อให้ไปอยู่ในสังคมที่มันลบขนาดไหนก็ตามมันก็จะเป็นบวกขึ้นมาได้ นะ นี่ถ้าคนไม่ใฝ่ใจเรียนรู้ นะไม่มีนิสัยทางด้านนี้เลยต่อให้ไปอยู่ในสังคมที่ดีขนาดไหนก็ยังเลวอยู่เหมือนเดิมนะก็ยังขี้เกียจอยู่เหมือนเดิมนะ พัฒนาตัวเองไม่ได้อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะไม่ใช่แค่ บริบทรอบๆตัวเราแค่นั้นนะ นะวันนี้ก็พูดด้วยเปื่อยนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน